ครับ วันนี้มาพบกันอีกครั้งหนึ่งนะ วันอะไรวันนี้วันอะไรจำไม่ได้แล้วอะอ๋อวันอังคาร บิตคอย ขึ้นหรือลงเนี่ย เหรียญมันแดงๆเลยนะ แดงๆมีเขียวๆบ้างอ่ะเดี๋ยวดูเหรียญ gala ยังโอเคนะ .072อะไรเงี้ยเหรียญส่วนใหญ่มันจะลงอ่ะเป็นแดงๆมากกว่า แต่ก็มีเขียวมาบ้างประปรายนะ ไม่มีอะไรมากเหรียญลงช่างมันแต่เงินไม่ลดนะเห็นไหมขาขึ้นอ่ะเวลาเหรียญลงอ่ะบางทีมันลงไม่เยอะเงินอาจจะไม่ลดเห็นไหมเงินไม่ลดนะเงิน3.8 ล้านอยู่เหมือนเดิมนะ นะดูดอกเบี้ยหน่อยดอกเบี้ย4โอ้ดอกเบี้ยเพิ่มขึ้นนะ42 420นะต่อวันนะ 19,000นะ420ต่อวันนะดอกเบี้ยเพิ่มขึ้นนะ <laughs> เอาเด้ดอกเบี้ยเพิ่มขึ้น เดี๋ยวมาดู launchpad launch pool หน่อยว่ามีอะไรบ้าง launch pool มีเหรียญใหม่มาแล้วเนี่ย อีกไม่กี่วันเนี่ยมันก็จะให้เราเงินมานะน่าให้เหรียญนี้มานะอีก5วันเนี่ยนับไปเลย5วัน ก็เดี๋ยวมาว่ากัน อีก5วันมาว่ากันได้เหรียญมาก็ดูก่อนว่าจะขายแล้วไปเอาเข้าตัวไหนอาจจะเข้าตัว ICP เหมือนเดิมนั่นแหละคิดว่านะ ก็วันนี้เดี๋ยวมีหัวข้อหนึ่งที่จะบอกว่า คือจะมาเปรียบเทียบกันนะ ระหว่าง node ของ gala เอาเป็น gala ยกตัวอย่างนะ node ของ gala ตอนนี้อยู่ที่ประมาณ5ล้านนะ เปรียบเทียบกับการซื้อเหรียญ gala ดีกว่ามันเปรียบเทียบกันง่ายไงเพราะว่าแอดมินก็เข้าใจในเรื่องของ node ของ gala โดยเฉพาะเลย ก็เลยแบบจะแบ่งประสบการณ์นะไอเดียนะว่าเวลาการลงทุนอยากจะลงทุนยังไง เปรียบเทียบกันระหว่างเหรียญ gala ซื้อเหรียญ gala 5ล้านบาท กับซื้อ node 1 node นะ ซึ่ง5ล้านบาทเหมือนกัน node gala node เนี่ย5ล้านนะต้องใช้เงินซื้อนะ อันไหนจะดีกว่าอันไหนแย่กว่ายังไงอะไรเงี้ย มาดูตรงไอ้ gala node ดีกว่า สำหรับ gala node เนี่ย เราเข้าเว็บไซต์เขาใช่ไหมแล้วไปซื้อใช่ไหมเราก็ได้ node เขามา1 node นะ ซึ่งคนที่จะซื้อ gala node เนี่ย คุณจะต้องมีความรู้เรื่องคอมพิวเตอร์ ไม่ใช่ว่าอยู่ไปสุ่มนะเพราะว่ามันได้ node มาก็จริงมันต้องเอาไปขุดเหรียญนะซึ่งการขุดเหรียญน่ะมันต้องไป เข้าโปรแกรมเข้าอะไรของเขาอ่ะหรือถ้าไม่มาเข้าโปรแกรมอ่ะตอนแรกๆผมก็เข้าโปรแกรมนะแต่หลังๆขี้เกียจ ให้เซิร์ฟเวอร์มันจัดการเลยอะไรเงี้ยแล้วเราก็แค่เหมือนกับพิมพ์ในคอมพิวเตอร์อ่ะให้เซิร์ฟเวอร์มันจัดการไม่ต้องไปยุ่งอะไรแล้วก็พอมันครบเวลา6ปุ๊บผมก็ปิดมันประหยัดเงินไง ต้องไม่เสียค่าใช้จ่ายเดือนละ200นะไม่เดือนละประมาณ200นะ แต่ว่าดีตรงที่ว่า เหมือนกับว่า ไม่ต้องไปนั่งเปิดโปรแกรมของ gala เนี่ยแล้วก็ รอให้มันครบ6ชั่วโมงอ่ะเพราะ gala node อ่ะมันต้อง run โปรแกรมอ่ะของมันนะให้ครบ6ชั่วโมงมันถึงจะได้ มันถึงจะให้เหรียญมา ประมาณตอนเนี้ย600ถึง700เหรียญอ่ะ กาล่านะ ได้มาวันนะเท่านี้ถามว่า ถ้าสมมติได้600เหรียญน่ะ ขายนะตอนนี้มันได้ประมาณเท่าไหร่นะ1,000 กว่าบาทอะ1,800อะตี1,800แล้วกันวันหนึ่ง1,800อะ10 วันก็18,000เดือนหนึ่งประมาณ60,000อะตีไปแล้วกันนะคุ้มไหมอะลองคิดดูเอาแล้วกันคุ้มไหม 60,000 บาทอะเสียเงินตั้ง5 ล้านคือ คิดมุมไหนอะหลัก5 ล้านอะไม่เอาแน่ <laughs> ผม60,000ปีหนึ่ง720,000โห5 ปี5 ปีโหใครจะไปซื้อ node แล้วไปถือขนาดนั้นอะมันไม่ได้อะยกเว้น คือมันไม่คุ้มอะยังไงคิดยังไงก็ไม่คุ้ม นะตอนนี้ไม่คุ้มเลยไม่คุ้มมากเลย เนี่ยมันได้อย่างเงี้ยแล้วแถมยังต้องมานั่งใช้เปลืองแรงอีกเปลืองสมองอีกมานั่งขุดแล้วบางทีมันมีปัญหาด้วยนะบอกเลยมีปัญหาแบบเหมือนกับว่าขุดแล้วมันไม่ขึ้นอ่ะมันมีละเอียดมันดูแล้วมันไม่ขึ้นคือ ทำเรียบร้อยแล้วมันมี error นะเราต้องไปค่อยเฮ้ยถ้ามันไม่ครบ6 ชั่วโมงทำไงอะอะไรเงี้ยมันมี error ไม่มีนะเราต้องไปแก้ไขปัญหานะ บางทีมันมีปัญหาแล้วปวดหัวทั้งวันเลยนั่งเครียดอ่ะซึ่งไม่คุ้มผมบอกอะไรไม่คุ้มถ้าพูดถึงในเรื่องของการลงทุนอ่ะไม่คุ้ม ตู้ซื้อเหรียญอ่ะยกตัวอย่างนี่คือบอกของเรื่องของ gala node ก่อนนะ ขุดเหรียญมา มันจะแจก NFT ให้เราก็ดูแล้วไม่เห็นจะได้อะไรเลย NFT ได้อะไรมาก็ไม่รู้มันไม่ค่อยมีราคาอ่ะพูดตามตรงนะ <laughs> ที่ได้มาเนี่ย ถ้าเกิดเทียบกับการซื้อเหรียญอ่ะสมมุติเราซื้อเหรียญ5 ล้านโอเค5 ล้านแล้วไง ก็ไม่ขาดทุนนะเรา5 ล้านเราไม่พอใจเราขายณตอนนี้เลยก็ได้นะซื้อมาปุ๊บขายเลยขาดทุนไม่เท่าไหร่หรือกำไรไม่เท่าไหร่คือมันออกตัวง่ายอ่ะพูดง่ายๆคือมันดีกว่าผมว่ายังไงซื้อเหรียญ gala ดีกว่าอยู่แล้ว ยกเว้นน่ะในกรณีที่ว่า ถ้าสมมุติว่า เราซื้อตรงเนี้ยแล้วมันสมมติซื้อ gala node อ่ะแล้วมันขึ้นไปเยอะๆอ่ะ เหรียญมันขึ้นไปเยอะเป็น30 10จาก 2-3 บาทอ่ะไป30 บาทอ่ะ เราอาจจะคุ้มตรงนี้ตรงที่ว่าขายได้ทั้งเหรียญที่ขุดมาเนี่ยขายก็ได้แล้วก็ขายเครื่องก็ได้ <laughs> ขายเครื่องก็ได้อาจจะไอ้ขาย node ก็ได้เพราะถ้าเกิดมีสมมติว่าถ้าเกิดคนเขาเพราะว่า gala มันมีกำหนดไงว่าถ้าเกิด node มันครบอ่ะ มันเอามาซื้อขายได้นะซึ่งณตอนนั้นถ้าเกิดเหรียญ gala ขึ้นไปเยอะ node มันก็อาจจะขายได้ในราคาที่สูงกว่าสมมุติเราซื้อมา5 ล้านเราอาจจะขายได้10 ล้านอะไรอย่างเงี้ย มันจะได้ตรงนี้แต่ถามว่า มันก็ไม่คุ้มอยู่ดีอ่ะเพราะอะไรรู้ป่ะ ซื้อเหรียญสมมติเราซื้อเหรียญตรงนี้5 ล้านนะเหรียญมันขึ้นไป30 บาทอ่ะ เราก็ได้50 ล้านแล้ว แต่เราซื้อ node อ่ะ ขุดเหรียญมาได้แค่วันละ600เหรียญนะ <laughs> คิดดู600เหรียญอ่ะมันจะได้กำไรอย่างไหนวะสมมติซื้อ5 ล้านเราไปขาย node ได้10 ล้านอ่ะกำไรอย่างมากก็แค่ 10 ล้านเต็มที่อ่ะแต่ถ้าเกิดซื้อเหรียญอ่ะแล้วมันขึ้นไปอ่ะ ขึ้นไป30 บาทอ่ะ เรากำไร50 ล้านอ่ะ เนี่ยถึงบอกว่า เนี่ยซื้อเหรียญดีกว่า <laughs> ถ้าเกิดเทียบตรงกันตรงเนี้ยบอกเลยเทียบให้ดูเห็นเลยเนี่ยซื้อเหรียญอ่ะ ซื้อเหรียญ5 ล้านเนี่ยตรงเนี้ยแล้วมันขึ้นไป30 บาทนะเราได้50 ล้านนะ ซื้อ node ตรงเนี้ย5 ล้านบาท มันขึ้นไปปุ๊บขึ้นไปเหรียญมันขึ้นไป30 บาทอะ ได้ค่า node มันเพิ่มขึ้นได้10 ล้านได้ค่า node อะจาก5 ล้าน10 ล้านอะได้กำไร5 ล้านเอง แล้วได้เหรียญมานิดหน่อยอะเหรียญมาไม่เยอะอะ <laughs> เหรียญมา เดือนละ20,000อะคิดดูตีไปแสนเหรียญนะ แสนเหรียญขึ้นไป30 บาทก็ได้แค่3 ล้านอะ อ่ะคุ้มตรงไหน ดูพูดแค่นี้ก็คงเข้าใจนะ แค่นี้แหละดึกแล้วตัดคลิปก่อน